สวัสดีค่ะ พบกับช่องสมปอง JO2 Official ค่ะ มื้อนี้กะแวะมาเล่นบ้านอีหล่าเนาะ หลังจากจบคอนเสิร์ตเมื่อคืน ระวังรถเด้อ นี่ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ฮอดบ้านลูกสาว แวะมาเยี่ยมยาม มาเล่นนาง ก่อนสิกลับไปเฮ็ดงานเนาะ ก็อีกโดนเติบอยู่ ก็สิได้พ้อกันอีกละ คือสิคิดฮอดละ ไป พุ่น เด็กน้อยเล่นกับแม่อยู่พุ่น มา เนี่ย โอ้ ข้าวกำลังเขียวพี่น้อง มันสามข้าวแล้วล่ะ เห็นปะ เดี๋ยวสิพาไปหาตัวหรูกัน โอ้ อย่างงามเลย น้ำกำลังดี ฮัลโหล
ม่วนค่ะ
พากันไปแว่นแล้วว่าหันนี่ เอารถไปแว่นล่ะ
เลย
เอารถ เอารถ
เอา นึกว่าเราใส่ถุงแขน พี่บูด แอนเหลียวตะไกลนึกว่าพี่บูดใส่ถุงแขน
อุ้ย หอมข้าว โอ้ย คิดฮอดบ้าน สมัยแต่น้อยเด้เนาะ เนี่ย ท่งไฮ่ท่งนาบ้านเฮาพี่น้อง เบิ่ง น้ำท่าก็ดี ไหลตาดๆ อยู่
บรรยากาศดีค่ะ ผักขี้เหล็ก
ฮัลโหล เฮ็ดหยังกันเนาะ ลงมาอีกแล้วนะ
เขาทำอะไรกัน
มันย่านแม่กะโม ย่านแม่กะโมเมือ
เกิดอะไรขึ้นตรงนั้น ทุกคน
เอา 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 โอ้ เอา
กำลังฝึกวิทยายุทธนะคะ
เอา
โดนแน่
ไป เอาไปหาตู้รู้ดีกว่า แล้วค่อยไปเล่นกันนะ โอ้ย บ้านนี้อยู่จักคนเนาะ สบายดีบ่ หือ มา ไป บ้านนี่ละ มันอยู่ทางเทิง มันกำลังซ้อมมวยกับ ผอ. เพิ่นอยู่ เอา เอา โอ้ย เย็นนะพี่น้อง เห็นว่าแดดก็เย็นอยู่ ลมเย็นเย็น เดี๋ยวไปหาโตโลกันเนาะ มายามใดก็ต้องไปหาเพิ่น โดโด โดโด โอ้ย สดชื่นนะพี่น้องเอ้ย เขียวขจี โอ้ย เป็นตาใส่เบ็ดเนาะ น้ำเต็มมันแค่หน้าพอดีเลย โตโหล โตโหลครับ โตโหล โตโหลครับ เมียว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  โตโหลครับ โตโหล โตโหลอยู่เปล่าโด เรียกดิ โตโหล เมียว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  โตโหลครับ โตโหลไม่อยู่ โตโหล โตโหลครับ โตโหล เมียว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  เออ เพิ่นคือสิบ่อยู่อีหลีเนาะ มาบัดนี้บ่เห็นแล้ว พี่โรด โตโหลอยู่ป่ะลูก โตโหล ตุลูครับ เมียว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  เออ อุ้ยเพิ่นบ่อยู่อีหลีจ้ะ หลายเขาฮู้ว่าตุลูบ่อยู่ ตุลู เอ้า ตุลู เมียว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  ไปโดไป เนี่ย วิวพันล้าน บ้านทุบตา โอ้ย เบิ่งเอาพี่น้อง ความสำเร็จของลูกสาวหล่า ตุลู ไม่อยู่ ไปลูกไป ไปลูก มา โล น้ำใสๆ พี่น้อง โด ตุลูไปไหนอะโด หึ โดไปไล่น้องก็เปล่าลูก ทุ่งนากำลังเขียว ขจี น้อง มาเด่นจะข้าว พอได้ให้หายคิดฮอดเนาะ อีกโดนก็สิได้พ้อ นั่งเล่นอยู่ทั้งบ้าน ไปนอนหรอมั้ง มาดู ลูไม่อยู่ โดไปทำน้องก็บอกลูก ธรรมชาติ บ้านเกิด อีสานบ้านเฮา นี่ ไป นี่ มาลูกมา อ้าว ไปไหนล่ะ เอาขึ้นไปนอนแล้วเหรอ ไหนว่าแอร์ไม่ติด
ว่าติดเลย
สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้า เดี๋ยวถ้าบ่ทันกลับก็สิถ่ายอีกจักคลิปเนาะจ้ะ สวัสดีค่ะ